คันเมาแล้วก็อยากเฟียเนาะ เมาเมามาแล้วเฟียผู้ชายคืองูดังแหนี่ ย่าก็ถามหาอยู่เบิดมื้อ ถามหาแต่ลูกไผ่ ลูกไผ่เพิ่นว่าไปอาข้างอังแล้ว 8 ปี 8 มื้อแล้ว
อ่ะ เขาไม่น่าแพงเนาะ
บ่เห็นเฮือนเห็นซาน เมียเพิ่นก็ส่ำไก่งวง ไปแล้วลงที่
จักเดือนแล้วจะได้งงมาเนี่ย
แต่คันในเมือเฮือนน่ะก็เป็นเดือนอีก บ่ออกแต่เฮือนอีก
เฮ้ย เมื่อวานมาเอาเสื้อผ้ามาซักเฮ้ย
ฮะ
มาเอาเสื้อผ้ามาซักอยู่เฮือนกู
เอา <laughs> กูว่ามึงย้ายสำมะโนครัวซะเนาะ
ไปอยู่ซะ
เออ อยู่บ้านมันก็เหงาไง เออ นอนอยู่อำมาลาเลย ปีนี้ก็
มันว่าอยากเอาไปตายได้ก็ไปโลด
เออ บอกว่า <laughs> ปีนี้เธอกลับมาดำนาอยู่พี้แล้ว เพราะว่านาเธอบ่ได้ดำอยู่แล้ว มีแต่หว่าน บ่ได้เฮ็ดอยู่แล้ว
ขี้ยังไม่ได้มันก็กลับมาเฮือน
โอ้ย ยังอยู่นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
บ่แม่นว่าสละ
เพื่อนเอ้ยรอเจ้าภาพนะคะ สวัสดี ยังอยู่นี่ล่ะครับ เมิดไปสี่ห้าขวดนะคะ นาวบุญบ้านค่ะ ตอนนี้ก็กำลังสิกลับแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเอื้อยเพิ่นมาฮอดแล้วเนาะ แต่ว่าฮ้อน เพิ่นสิอยู่ได้ฮอด
โอ้ย
เพิ่นสิอดได้อยู่ฮอดมื้ออื่น
โอ้ย มาโอ้แม่งฮ้อนดู
ฮ้อน
เปิดหน้าต่างเปิดนั่นนี่แล้วละฮ้อนแฮง
ไผเว้า ไผตะโกนฮ้อนตะกี้
จักเด้
จักไปทางใดแล้วเมื่อกี้
จักเห็นไวๆเด้อเฮ้ย
ตัวดำๆนั่น
เนาะ บ่อี
ไล่ๆ
บ่ เมื่อวานนี่เห็นมันขาวๆไดคือหยวกกล้วยนี่ บัดมื้อซะ มื้อนี้มาเพราะว่าแดดใหม่ เพราะว่าเป็นหยวกกล้วยเน่า
<laughs>
โอ้ย เออ จักสิว่าแนวใดเนาะ คำจาก นอกจากว่าฮ้อน
โอ้ย มันก็
เออ แล้วมาน่ะแม่
มากินเบียร์ก็นอนอาซ่านอน
แล้วนอนอยู่อะได้แค่นั้นนะ เออ แล้วมากินนะแม่
บ่มักทานัง มันจุก
เอาเหรอ
พอแล้ว พอแล้ว
เสียงเว้ากับเสียงหัวนี่สวนทางกันเลยเด้ เสียงเว้านี่เย้เย้เย้ บัด
เป็นยังหัว
บัดบ่เพื่อกันกับพอเสียหัว เอ๊ะ หัวกับพิษเด้อพุ้นน่ะ หัวพิษ อันนี้หัวม่วนค่ะ เฮ้ย มึงก็สอนให้พอเสียมึงหัวแนวใหม่แน่
มันไม่สิหัวคือหมู่
<laughs> ไผสิหัวคือกัน เออ
สิหัวกับห้องกาก
โอ้ย ฮ้อนปันอยากตาย บ่าวจิ๋วเราฮ้อนนั่น เฮ้ยแล้วแหละไปเฮ็ดเวียกกันในนี่เบิดมือ
มึงมาฮอดแทน
รถเฟียอยู่บนพระปานนั้น
ใจไปหาเห็ดกบไปกินเป็นยังไม่ให้กินเนี่ยบ่
อ๋อมันบ่มีเบิดแล้ว
โอ้ยมาตรงตรง
ลูกไผ่น่ะก็บ่ได้อยากเป็นศาสตร์ปานใดหากแม่ย่าน่ะก็ถามหา
ร้อนพะลงพารามาฝาก
เอาลาวัดสิได้ดอก
ถามหา บ่แม่นถามหาหยังยันลูกไผ่ไปหาลักเป็นลม <laughs> บ่คือใด มาถ้าจะเห็นพ่อว่าอะไรแต่ลูกไผ่กูเด้อยู่ลูกไผ่กูเด้
เนยสิ สิ กับบ่เอาพาลงพาลามาฝากแล้วเนี่ย
ถ้าเชิงกระเทยเฒ่านะซักเว้าดีกว่าก็เด้อ เชิงนางตายแล้วบาป นะคะ
<laughs> มีแต่ว่าเฮ็ดบุญนำผู้เฒ่าเพิ่นบอกเพิ่นว่าสักบับบับ ตะอุกตะอังอย่าว่าเด้อเห็นว่าแนวนี้ก็พูด สาวหล่อได้นี่นั่น สาวหล่อค่ะเฮ้อ โอ้ยคือเห็นคนหัวลุกเด้
โอ้ยพี่จิ๋ว
ยัง
มาสิลบ
อันเบียร์นี่ก็จะแม่นมันกินบ่เปลืองเด้ นั่งกินจนเที่ยว
จักชั่วโมงเหรอ
จักสิว่าจักชั่วโมงแล้วค่อยมานั่งอยู่นี่
ตั้งแต่ 11 โมงบ่
ไป
ห้องก็เมิด 5 ขวด 6 ขวด
แม่ย่าเมื่อก่อนได้แม่ย่า
ย่านะ
แม่ย่านอนละ
ย่านอนอยู่เพิ่น แม่ย่า ลูกไผ่ลา ลูกไผ่ไปเลยได้ ไปดีเด้อลูกเรา
ไอ้ยายเราปากหัว
บ่เว้า
เราเป็นคนบ่ว่างเนาะ
แต่ว่าจะ
ไปดีเด้อล
เปลี่ยนูปึ๊บเลย
ก
เออนะหายพ่อแน่พ่อแน่แบบ
เราบอกว่าเราฮึฮึเราวะขนาดเมื่อ
ในพ่อน่ะได้แล้ววะ
มีแต่การนี่เยอะนี่สิอาบ่แล้วก็บ่ว่า
นั้นเอาให้แล้วก็ว่าฮึ บ่เอาเราวะ
เป็นคนชื่อ
เอาข้าวปุ้นให้ก็บ่เอาฮึ
ฮึบ่เอาเนาะมื้อนั้นน่ะซื้อวอร์มมาซื้อวอร์มมาซื้อมาหลายนั่นบ่เอา เอาไปให้
เอาเงินไหนแล้วก็
ตะกี้ก็บ่ได้เป็นบอกแต่ค่ะไปฉีด
โบ แล้วก็
วัคซีนมา
เอาน้ำแม่เข้าเงินไหนยายเด้อ เอาไปจังแล้ว
กูผัดไปฉีดวัคซีนมาผัดเคี้ยว ถือตัวเคี้ยวได้สู
เราก็ถือวัคซีนอยู่
หยุดว่าวพ่อ
แล้วซีดอันซีโนฟาร์มหรือว่าจอห์นสัน
จากตะกี้เราดูเผาถ่านขุดจิหล่อขาย
ตอนชั้นที่เข็มเดียว
เออจอห์นสันนั้นอยากแห้งเลย
อือ เผาถ่าน
ของเฮาก็เบิด
ขุดจิหล่อตัดฟืนไปขุดกบขุดเขียดไป
เว้ยบ่แม่นของเฮาน่ะยังเอ็กต้า
เอาไปฉีดวัคซีนเขาว่าเปลี่ยนปึบ
เอ็กต้า
จนแสบ
3เข็มเลย
นี่นางคงโง่
เข็มเดียวอยู่ค่ะ
ซื่อๆบ่ปากน้ำไผ
เข็มเดียวอยู่หรือจะไป
ปัจจุบันน่ะมีผู้หนึ่งป่วย
พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวกะ
เป็นว่าบ่ไป
ไปบ้านอำมาลากันละค่ะ
ที่จอห์นสันแล้ว ซักจอห์นสันเข้าเข็มเดียวอยู่ทางเฮ็ดเวียกว่านี่นะ
แต่อีตนไปถ่ายอีตนเอื้อยเพิ่นเนาะมาก็ฮ้อนหน <laughs> อากาศจากพ่ออากาศหนาวๆมาพอมาพ่ออากาศร้อนแบบโอ้โห
ประตูมันก็บ่อยากทันบ่
ปรับตัวนำบ่ทันเลย
ขนาดนั้นยัง
เปิดแอร์กันซะอ๋อ
ยังบ่เย็น
นี่ว่า
ขนาดเฮาซินกับอากาศบ้านเฮานะคะยังอึดอัดเลย
ก็ยังพอแห้งโอยอีโอยอีอยู่
แอร์ผัดไฟบ่ถึงเลย
ฝนก็บ่ตกมาซ้ำแล้วให้ฝนตกก็บ่ตก
มาแต่ไสก็เก็บมา
มาแต่อยากไทยก็
ฮะ
เยอรมัน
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 เยอรมนี
ไปบ้านแล้วนะอยู่นครมัน
บ้านเขา 11
เอาถ้าสวิตตอนนี้ก็ยังหนาวอยู่ได้
11 12 องศา
หนาวได้
มาบ้านเฮาบัด 40
ถามอีบอนเอาทั้งรุ่นหนาวว่าซั่น
มันก็ปรับสภาพบ่ทันคือว่าแหละ
อากาศทางเขาบัดหนาวทางเราบัดร้อนมันตับกัน
แล่นไปมีแต่คนเลย
ออสเตรเลียหนาวเดินคน
ออสเตรเลียก็หนาว
ฮ้อนหลักก็บ่ฮ้อนธรรมดานะฮ้อน
ลมก็ลมแหมเลยจ้ะว่า
แล้วปฏิฮ้อน
หน้าก็
จิ๋ว
พวกอยู่เดี๋ยวนี้นะ
ปีนี้เฮ็ดนาอยู่บ่ เอาบ่ได้เอาควายเฒ่ามาแก้ไถซอยบ่ <laughs> ตายค่าขาดแน่นะ
เฮ็ดหลายทงอยู่ได้ ปีนี้นะจิ๋วนะเฮ็ดหลายทงได้
พู
ก็เฮ็ดหลายทงปีนี้
เฒ่าเอ้ย
ว่าเน่ากระจองแล้วเด้อ
เฮ็ดหน้าหลายทงได้ไหวบ่
ฉันเฮ็ดหน้าบ่เป็น
หน้าทงหน้า
น่า
น่ะ
น้องก็มีได้
น่าสิค่อยกสิจองคือกันได้
หน้า ให้น้องก็มี
เด้นี่หน้าเหือตัวนี้เด้นี่
หน้าเหือ
หน้ากะหน้าทาหน้าเก่า หน้าห้าง ข้าวงามได้นี่เฮ็ดหน้าเหือตัวนี้นะเฮิงๆมันจังเฮ็ดนี่นะ ข้าวงามข้าวลุบๆ เอ๊ะ แล้วเพิ่นจะติดใจบ่
จิ๋วว่าอย่ามันเด่น อย่ามันอยู่เขาเบิดเลย
บัดตะกี้ก็คือว่าไก่ไปไกลมาบ่ได้พ้อกันบ่ บ่จิ๋วแล้วยังน้อยบ่ หึ
บ่ได้อยู่บ้าน
เธอนะบ่ได้อยู่บ้านอ๋อแต่เขาไปเป็นกระรอกกระแต
จะบอกว่าเป็นกะลี่ก็ว่าเลยสิ
บ่อยู่เว้าแฮงเข้าไล่สดเต็มๆเลย อย่าเว้าอำลามันยังบ่ได้เว้า บ่ให้เว้าอย่าเว้าแบบนั้น
เขามันเป็นกะลี่
นั่นอีนี่
มันเป็นแม่จ้าง
<laughs> คู่มือนี่กับจ้างก็บ่เอาแล้วเขาบ่มีผู้เอาแล้ว อยากจ้างเท่าใดเขาก็เอาแต่เงิน
แล้วก็ถูกว่าขนอนเชยอยู่เนาะ วัดวัดแม่
อือ
เบียร์นะแม่
พี่มากินเบียร์พี่
เมาเบียร์หมายความว่าแนวใด
งอม
คือมันเล่า
มากินยามาลา
<laughs> มาแหน่คนรอมากินน้ำผู้สาวแหน่
เสียกันนะ
กินเบียร์เบิด5-6 ขวดอ้าวเย็นให้แม่เสี่ยวแหน่เฮ้ยเย็นเย็นเย็น ม่อมแม่เสี่ยวเมาแล้วก็เจ้าก็จัดการแล้วโลดนี่นะ
เออมาแรกก็จัดการโลด การโลด
ข้อยเมื่อผู้เดียวก็ได้มื้อแลงนั่น
ตีมันสิเซิง
<laughs> ตีละจังซอง
อยากตีกันกับมึงอยู่
<laughs> ตีซองมันโลด นะได้สั่น
บ่เซิงแล้วกูตี
<laughs>
คันบ่นั้นบ่ยอมก็ตีปั๊มมาโลดบ่
ห่วยมันก็ใส่มันมันรุนแล้วเฮ้ยใส่ความรุนแรง
ดึงผมแล้วก็จูบคอโลดเนาะ
พูด
โอ้ยนางบ่ได้มากแนวนาน
บ่เสียว เฮ้ยมึงก็มักแบบนั้นจะบ่มึงมักค่อยๆ
นางบอกว่าโอ้ นางว่าตบชายตบควรจูบนี่
คือเดียวว่าคือว่ามึงว่ามึงน่ะมักแบบจนคุ้มตาเขียว
เออ
ตอนได้พวกขอนแก่นนะว่าพอจุนั้นก็คุ้มตาเขียวคุ้มตาเน่า
มันสนิท
<laughs> เฒ่ามันอยากเมื่อละเฮ้ยปะพามันเมื่อปะ
เบียร์ก็บ่เบิด
และเมื่อมื้อนี้ก็สิได้นอนอยู่พุ่นอีกบ่เฮ้ยมันสิมา
บ่เบิดกระเบียเขาใช่ไหมนั่งกินเบียร์
นี่ขวด
ก
เขาเบิดบ่
นี่นี่
ิน
ฮะ
เบียร์เขาก็เขาซื้อมาสู่กินเนาะ
ถ้าข้าวแล้วความมันเลย
มื้ออื่นพุ่นเราว่าเจ้าจังซี่ เอ้ยเพิ่นมาเนี่ยเพิ่นสิมาสองมื้อเหรอ
ว่าสิมาสองมื้อแต่มันสิฮอด
สองมื้อแต่ว่าก็
อีโอ้ยอาทิตย์หนึ่งเนาะนะคะน้องหัวข้ามหมา
บ่ ถามเมื่อกี้นี่จะถึง2 วัน
มันฮ้อนคือว่าแหละ ก็ไปเข้าใจอยู่มันปรับสภาพบ่ทันเด้
บุญในหัวเธอมันคือสิบ่ได้หยุดบ่เนาะ
อากาศมันฮ้อนจาก
ไปบ้านบัวแล้วกลับเลย
เอ้าบ่หยุดบ่หยุดบ่เฮ็ดอยู่ไสเฮ็ดอยู่เรือน
เราแห้งก็บ่สำบายอยู่หั้นเด้สุขภาพเราก็บ่
เฮ็ดอยู่เรือนบ่
การน่ะเงินไอ้วอนเด้
ค่อยอันนั้น
เออ
โรงงาน
เงินอยู่โรงงาน
รถบ่รถแห่บ่มีดอกอาจ มาเปิดถามเราเพิ่น
มื้อนี้วันที่ 6อีก5มื้อบ่เฮ้ยบุญวันเธอ
สวัสดีฮะมื้อนี้
มีหยัง
เออหาบ่
มื้อนี้หา
อีกอาทิตย์หนึงเฮ้ย
มีหยังงาน
เออ แล้วก็บุญบ้านอำมาลาต่ออีกแล้วช่วงนี้ก็เดินสายบุญตลอด ก็13ก็ต่อบ้านนารังผือถล่มเบาเอื้ออีก
10มันนะค่ำ
มีหยังงานบัดนี้
อ๋อ 10 เหรอ
คือว่า
แล้วน้องเคยนำมือใด
13
13
10ก่อนมาละคำก่อน10
ก็16อีกบ้านนางตุ๋ยอีก
ไปข้าม 10
12บ้านฉัน
มาลา 12
13อันบ้านนางผือ
คือว่ามีวงดนตรีบ่เจ๊
16
นางตุยตุย
นางจุย
คือว่ามีวงดนตรีบ่
ตื่นมาที่ไหน
มีบ่มี
16
อยู่บ้านเจ้าน่ะ
บ่มีหยัง
ช่วงนี้ก็คืองานบุญแล้วล่ะค่ะสงกรานต์ก็มีบุญนะคะ แล้วก็ต่อเดือน6ก็มีงานแต่งอีกค่ะ ยกหนึ่งแล้วก็จั่งลงนาค่ะ
ปีนี้มีบุญบังไฟนั่น
โอ้ย เขาบ่ค่อยเฮ็ดละบุญบั้งไฟกับคุมื้อนี้คันว่าพู้นแหละละหงละหาพู้นแหละคันเขาเจ้าเฮ็ดกันเนาะ
โอ้ได้ยินว่าอยู่เมืองไทย
ม่วงไข่ใด
ไทยทางพุ่นน่ะ
อืม
นั่นบอกของไฟ
โอเคล่ะพี่น้องเอ้ย ก็สิได้กลับไป
ขนาดคอยใส่ถุงเท้านะ
บ้านอำมาลาก่อน
ยังออกฮ้อนแค่นี้นะ
แต่ว่ามัน
เนาะ ไปต้อนรับ
เมืองไทย
วูบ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 อยู่
เอื้อยเพิ่น
นั้นเขาจัดใหญ่ได้บุญบั้งไฟ
FC เพิ่นมายามเนาะอยู่บ้านอำมาลาเดี๋ยวติดตามไปเบิ่งนำกันถ้าได้ถ่ายคลิปเนาะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิ
บ้านเขาเป็นบ้านใหญ่เด้มีวัดสองวัด
อากาศไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะ บุญบ้านก็บ่ได้มีหยังดอก
นั่งไปนั่งมากระจก
บ่มีแนวงงแนวงาน มีแต่นางเมามอยกัน
เฮ้ย เฮ้ย นั่งไปนั่งมากระจก
เนาะสิว่าได้เฮ้ยก็จะจุ้ยๆกันจักหน่อยนะว่าเฮ็ดหยังอยู่เฮ็ดหยังอยู่ก็สิเข้ามาเบิ่งมาชมนี่ล่ะค่ะ
อยู่กับเป็นเงินเป็นทองนะคะ
คนรู้
แจ้ง
วัดว่าก็บ่ได้ลงแห่ดอก เพราะว่ามันฮ้อน นั่งกินเบียร์เย็นๆนี่ก็ยังฮ้อนเดี๋ยวกลับไปบ่ได้มันแห้งออกฮ้อ
กะวัดบ่ได้
ฉันไปโม้แล้วฉันก็ยังขึ้นมา
นเติม นี่คือกันแล้วไปโม่แล้วก็มา
นอน
โอเคพี่น้องติดตามคลิปหน้ากันแล้วกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หลายรอบเลยได้บ่ <laughs> ขอบคุณเจ้าภาพนะคะ เบียร์1ลังหมดไป6ขวดค่ะ มากินมื้อใหม่